นามที่ได้รับมอบหมายจากท่านประธานนะคะ ให้เป็นประธานจัดงานในวันนี้นะคะ ก็รู้สึกยินดีนะคะ แล้วก็ดีใจแทนประธานและคณะทำงานทั้งหมดที่
ฉลอง สังสรรค์ของ มูลนิธิของปัตตานีนะครับ แล้วก็ขอให้ ผู้จัดงานเจ้าภาพ ครั้งนี้ ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ มีสุขภาพแข็งแรง พร้อมทั้งเรา ชาวมูลนิธิต่างๆในภาคใต้ นะครับ ขอให้ มีสุขภาพ แข็งแรงเดินทางโดยแคล้วคลาดปลอดภัย
ตลอดระยะเวลา 52 ปีที่ผ่านมานะคะ
แล้วก็ขอให้แก้วสารพัดนึกนี้นะครับ ได้ส่งผลให้ท่านและครอบครัวประสบความสำเร็จ แล้วก็มีความสุขสุขภาพแข็งแรงครับ
ค่ะ เสนอไปนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ทางมูลนิธิเนี่ยช่วยเหลือ
ครับ
สามวัฒนธรรม ศูนย์ฮาลาลเลิศล้ำ ชนน้อมนำศรัทธา ถิ่นธรรมชาติงามตา ปัตตานี แดนใต้สันติสุข
มัสยิดกลางเด่นสง่ารวมศาสนาสถาน บูดยาสัมพันธ์จีนไทยพุทธมุสลิม สาธุปาดูพี่น้องทั่วทิน ช่วยเหลือซึ่งกันอยู่อย่างสันติสุข วัฒนธรรมนำพาปลองดอง รวมพี่รวมน้องเชื้อชาติสัมพันธ์ มา อยู่จีนไทยสุขสันต์ช่วยเหลือซึ่งกันด้วยการพัฒนา งามล้ำถิ่นธรรมชาติงามตา วัฒนธรรมซึ่งจะนำพา ปัตตานีงามตางามศิลป์ถิ่นบูโด มัสยิดกลางเด่นสง่ารวมศาสนาสถาน ผู้ได้ยา
นะครับ ท่านประธานและก็สมาชิกมูลนิธิท่งเต็กเซี่ยงตึงอำเภอเบตงครับ แล้วก็ด้านซ้ายก็จะเป็นในส่วนของจังหวัดปัตตานีครับ
ค่ะ
มหาชัยนะครับ กับอำเภอเบตงในครั้งต่อไปนะครับ
ค่ะ ภาพในปีนี้นะคะ
ซึ่งมหาชัย หลังจากนั้นท่านอรุณชัยศิริมหาชัยก็จะได้ทำพิธีในการมอบธงเพื่อที่จะมอบหมายเจ้าภาพในการจัดการประชุมครั้งต่อไป นั่นก็คือมูลนิธิท่งเต็กเซี่ยงตึงการจัดประชุมครั้งต่อไป นั่นคืออำเภอเบตงขอเสียงปรบมือดังๆให้กับอำเภอเบตงจังหวัดยะลาด้วยครับ
เอาละค่ะอำเภอเบตงเบิกโบกสะบัดนะคะ
พลิ้วไหวอย่างสวยงามแต่
ใช่
แฝงไปด้วยความแข็งแกร่งในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่หรือคณะกรรมการ
ของทุกท่านใน 14 จังหวัดภาคใต้นะคะ
แล้วก็ เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับก็ทางอำเภอเบตง
ปัตตานีมาให้ทางเบตงแล้วครับ ก็จะให้ทางเบตงตัวแทนเบตงเนี่ยกล่าวอะไรเล็กๆน้อยๆเชิญชวนพวกเราได้ไปเที่ยว 一点点多一点点没问题，没问题啊。
谢谢大家，今天我来主持活动来参加这个北大年这2566年的四师府的宴会，也感谢北大联的理事长来招待我们大家一起来联欢宴会。明年是我们活动举办2577年的2567 2567年的宴会，希望各大家市府的朋友、理事们来去参加我们的活动的宴会，谢谢，谢谢。
谢谢各位。 ตัวแทน เบตงก็พูดไปแล้วนะครับ เป็นภาษาจีนกลางนะครับ ผมก็ขอแปลสักนิดหน่อยนะครับ ก็ท่านบอกว่า ท่านได้รับธงแล้ว แล้วก็จะจัดงานปี 2567 ในที่เบตง แล้วก็เชิญชวนทุกๆ สมาคมทุกๆ องค์กร ไปเที่ยวเบตง แล้วก็ไปร่วมงานกับเบตงด้วย 祝你们成功，祝你们的宴会组织得更好、更美。那个我们一定听你的邀请，一定踊跃的参加啊，尤其是在座的各位，每个都说要去别东游玩啊。เจ้าภาพปัตตานีก็จะ มีความรู้สึกนะครับชื่นอกชื่นใจและก็ ดีใจเป็นอย่างมากพร้อมทั้งกรรมการทุกๆท่านนะครับ ก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะที่ท่านได้เสียสละเวลามาร่วมงาน แล้วก็ทำให้งานครั้งนี้เกิดขึ้น ถ้าไม่มีพวกเราก็ไม่มีงานนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ปีหน้านะครับ เดือนไหนยังไม่รู้ เราต้องไปเจอกันที่เบตงอีกครั้งหนึ่งนะครับ กรรมการทุกท่านก็ขอขอบคุณ ผู้ที่มาร่วมงานทุกท่าน ขอให้ทุกท่านจงมีสุขภาพพลามัยแข็งแรง เดินทางโดยแคล้วคลาดปลอดภัยทุกท่านครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณท่าน